มีผู้ติดตามกว่า 100,000 คน มีการจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย เปิดมานานกว่า 5 ปี รีวิวแน่น โปรโมชั่นพร้อมแพ็ค FC Mobile ต่างๆ ราคาถูก กดเติมเองแน่นอน สามารถใช้ ID Pass ในการเติม คุณผู้ชมคนไหนที่สนใจลิงก์อยู่ใต้ล่างนะครับผม
กราบสวัสดีชาว FC Mobile ทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ เราจะมาเปิด ต่อเวลาพิเศษกันนะครับ หลังจากในคลิป EP ก่อนหน้านั้นนะ ที่ผมจะดองแต้มนะ เราก็ดองครบเป็นที่เรียบร้อยนะ เราดองได้สูงสุดเนี่ยประมาณ 6,200 แต้มนะครับ โทเค็นนั่นเอง เราดองได้สูงสุดคือ 6,200 โทเค็น แล้วก็มาเปิดให้คุณผู้ชมได้ลุ้นไปพร้อมกันนะ ใครที่กินข้าวอยู่ก็นั่งดูไปนะคลิปนี้ก็เราจะมารวยด้วยกันนะไอดีผมเนี่ยมีเงิน 5M กว่าๆนะ เกือบ 6M นั่นแหละ อยากเสริมทีมมานานแล้ว ก็ต้อง ฟาร์มเงินจากภารกิจต่อเวลาพิเศษนะ ใครๆก็รวยได้ สายฟรีก็รวยได้นะ ถ้ามีดวงแล้วก็มีตัวที่ ไม่ได้ลงทุนนะมีตัวที่แบบเปิด จากกิจกรรมต่างๆ หรือว่าเล่น quest ยูโร เอานักเตะพวกนั้นไปย่อยได้นะ ตัวที่ไม่สามารถขายได้นะผู้ชม ไปก่อนที่จะเข้าไปรับชมนะ ผมไปรุ้นต่อเวลาพิเศษ ฝากกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้หน่อยสำหรับคนที่เข้ามารับชม FC Mobile ช่องผมเป็นครั้งแรกนะ ฝากคอมเมนต์ได้นะ ใครที่อยากเติมเกมลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้นะ แล้วก็ช่องทางการติดตามส่วนตัวอื่นลิงก์ก็อยู่ใต้คลิปนี้เช่นกันครับ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับ ถ้าพร้อมแล้วเริ่มเลยนะ นับ1นะครับ 2 3 4พร้อมยังผู้ชม 5ถ้าพร้อมแล้วเรากด โหแม่งเอาจริงนะโคตรลุ้นเลยว่ะ ไม่รู้ว่าจะได้ใครขอแค่ ไม่ขออะไรมากอะ EA ก่อนที่จะกดนะผู้ชม ไม่ขออะไรมาก ผมขอตัวที่แบบว่าทำกำไรให้ผม ได้เยอะที่สุด แล้วก็เป็นคลิปที่โชคดีที่สุดสำหรับคลิปนี้ในการที่จะ ใช้โอกาสนี้คุ้มเพราะว่าไหนๆมาสักขนาดนี้แล้ว ขอตัวดีๆเถอะ EA มาคุณผู้ชม ลุ้น แม่งตัวอะไรวะ เปิดมา หุยโอ้โห เอ็มบัปเป้มาไงวะ โอ้ลาเฟเลเอา บอง ฮาแลนด์ เอ็มบัปเป้ โอ้โห ไม่มีโดเมสซี่เลยวะ 99 3ตัววะ อีก98 1ตัว แต่เป็นเป้นะ โอ้โห คุณผู้ชม ไปเดี๋ยวเราไปดู ราคากันก่อนนะ ยังอย่าคิดว่าฮาแลนด์แพงหรือว่าเอ็มบัปเป้มาใหม่จะแพงก่อนอื่นนะ เพื่อเราจะรอบคอบ จริงๆนะ เรากดออกได้นะคุณผู้ชมไม่จำเป็นต้องแบบค้างหน้านี้นะ เรากดออกไปดูแล้วก็จำนักเตะนั้นว่ามีใครนี้เลยนะ ตามที่ เราไปวางในไว้ในต่อเวลาพิเศษที่เราไปจำมานะครับ ตามที่เราวางไว้นะ ซึ่ง โอ้โห 99 แม่ง3ตัวว่ะ เอาจริงๆนะ คือแม่งแบบ คือแม่งดีโคตรเลยนะสำหรับ ได้ OVR ตั้ง 99 เลยนะ แต่ว่า สำหรับผมนะ ถ้าเมสซี่มาก็ยังดีนะ บองนะ เช็คราคา ยังไม่มีคนปล่อยนะครับสำหรับผมอัดเทปนี้นะ ถ้าลงเทปหน้าอาจจะมีคนปล่อยแล้วนะครับ 186M โอ้โหทำไมถูกจังวะ เป็นระดับตำนานนะ ได้มาเอามาใช้ได้นะ เปลี่ยนแทนไอ้นั่น เปลี่ยนแทนใครวะ คิมมินแจนะครับ ลาเฟเรล ราคา 229M โอ้โห มันก็ถูกนะ ต่อไป ฮาแลนด์นะครับ โอ้โห 230 กว่า M นะ 230 กว่า M ถึง 250M ประมาณนี้นะ ประมาณไม่เกินนี้ผู้ชม เพราะว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยฮาแลนด์แพงกว่านี้ แม่งราคาตกไงว่าคนโปรดเยอะ อู้แต่มันน่าเล่นจัดเลยนะฮาแลนด์ เอาเข้าทีมนี้เท่เลยนะสายเปิดโคก ต่อไปเอ็มบัปเป้นี่คุณผู้ชม 200M แม่งไม่มีใครสู้ได้เลยนะ มันก็เฉียดฉิวกับฮาแลนด์แหละ แต่ว่า ราคามันแพงกว่าฮาแลนด์หน่อยนะ เป็นระดับเอ็มบัปเป้เลยนะ เนี่ย แต่ว่ามันไม่น่าเล่นตรงที่ว่ามันไม่มีเลี้ยงเร็วไง ฉะนั้นแล้วผมจะเอาดีป่ะ
A few moments later.
ไป เอ็มบัปเป้ ไม่ต้องคิดเยอะคุณผู้ชม ไป เรากดรับในของขวัญเลยนะ นี่รับทั้งหมดไปเลย นี่วอล์กมา ฝรั่งเศสว่ะ LW โคตรใช่นะคุณผู้ชม เอ็มบัปเป้ โอ้โห รวยเลยว่ะ ไปเดี๋ยวเราขายกันนะคุณผู้ชม ที่จริงอ่ะมันสามารถตีเม็ดขายได้นะ แต่ว่าเราไม่มีมาร์คเชไง ถ้าผมมีมาร์คเชตีไปสักประมาณ เม็ดม่วงเงี้ยก็โอ้โห 200 กว่า M เกือบ 300M เลยนะ ผมขายเอ็มบัปเป้ไปเลยคุณผู้ชมไม่ต้องคิดเยอะ ไป 275 ไป ผมใจดีสุดละอะ ปล่อย 275M คุณผู้ชมไป
1 hour later.
เนี่ยอยากได้เงิน M นะ เราก็ขายเป็นที่สำเร็จเรียบร้อยนะ เราโดนหัก ค่าธรรมเนียมไป 27,500,000 เลยนะโหเกือบ 28M เลยนะแต่ก็คุ้มนะที่เราได้นะเราก็ตีไปประมาณ 250M แล้วบวกกับของเดิมนะ เราก็มีเงิน M 250M ว่ะ โอ้โหถือว่าแจ่มเลยนะ เลือกหนึ่งอย่างนะครับว่าเราจะเอาตัว 99 ไหม99 มันก็มีการันตีนะครับลุ้นว่าจะได้อาคารจี้หรือว่าไหม เมยองนั่นเองนะครับ ส่วน 96 ถึง 99 ได้ลุ้นตัวขายได้แน่นอนนะครับการันตี 96 ขึ้นนะหรือจะเอาย่อยเป็นแลกแต้มได้ไปลุ้น ตรง เก็บโทเค็นนะอย่างที่บอกเอาไปเปิดในต่อเวลาพิเศษก็ได้ลุ้นตรงนั้นเหมือนกันนะครับคุณผู้ชม Euro Base XI นะครับ นี่คือ 11 รายชื่อตัวจริงนะที่ติด ยูโรนะเป็นนักเตะที่เล่นดีที่สุดนะแล้วก็มีผลงานที่ดีนะก็จะมีนิโควิลเลียมนะมูเซลล่านะนี่คนนี้ที่เด็ดเลยนะ ยาเมานั่นเองนะ จะมี โรดี้นะอาคันจี้ เมยองวอลเกอร์ชาลีบาโคคูเรย่านะ จะมีส่วนของดานิเอลโอโมนะ แล้วก็จะมีส่วนของฟาเบียนลุยส์นะครับ ไปเดี๋ยวเราจะอย่างที่บอกไปนะเราจะเลือกเส้นทางลูกผู้ชายนะครับ ไปผู้ชมถ้าพร้อมแล้วเริ่มเลย อันนี้ขอ4 แสงพอนะไม่ได้4 แสงคือหลอก ขอลุ้นธงก่อน เซอร์เบีย ใครวะ โอ้โห โคตรเละเลย โอเคไม่เป็นไรผู้ชมยังไงก็ล้นตลาดก็พอขายได้อยู่ 15M แต่ว่า อย่างที่บอกไปนะเราไม่ต้องการนะ ผมจะเอาไปย่อยนะก็ถือว่าเป็นแพ็คฟรีแล้วกันเอาจริงมันก็ขายได้แหละแต่ว่า ผมอยากย่อยอ่ะ มา ที่จริงอ่ะเอาไปขายได้นะผู้ชมแต่ว่าผมอยากย่อยแลกแต้มมัน ได้ลุ้นกว่านะย่อยๆไปเถอะ เก็บไว้ทำมะเขือแล้ว ไม่อยากขายโอ้โหได้460นะ เรามี โทเค็นเท่าไหร่วะ800ใช่ปะ89ขาดอีก400นะ ถ้าเราได้96อีกตัวหนึ่งการันตีนะครับเราจะได้เปิดต่อเวลาพิเศษแพ็ค 1,200 มันรีไปแล้วนะแต่ว่า 6,000 อ่ะมันยังไม่รีนะผู้ชมผมก็เลยชิงโชคเปิดก่อนนะกลัวมันปรับเรทแบบมันรีแบบต่อเวลาพิเศษเนี่ยกลัวเรทมันจะออกยากนะไม่รู้เหมือนกันนะครับ แพ็คนี้ก็น่าเติมว่ะแม่ง แต่ว่าขายไม่ได้นะผู้ชม 1,000 FC น่าโดนมากว่ะ คลิปนี้มีไว้เท่านี้นะ เรามาเปิดตั้งแต่ต่อเวลาพิเศษ แล้วก็จะมีส่วนของเปิดแพ็ค ยูโรนะ เป็นแพ็คยูโรเบส XI นั่นเองนะ เราก็มาเปิดแล้ว เราก็ได้ตัวแล้วแหละ โอ้โห แม่งโคตรเน่าเลย คลิปนี้ คลิปท้ายส่งท้ายก่อนที่เราจะปิดคลิปแม่งโคตรเน่าอ่ะ จบไม่สวยเลยว่ะ เจอกันคอนเทนต์ EP หน้าคุณผู้ชม EP นี้ก็มีไว้เพียงเท่านี้ ใครเปิดได้อะไรก็คอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันได้นะคุณผู้ชม ไปเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ
Jack it up.